เคล็ดลับความสวยฉ่ำฉบับครึ่งปี Sculptra ทำคู่กับหัตถการอะไรได้บ้าง ที่ทำด้วยกันแล้วพูดได้เลยว่าปังขึ้นถึง 2 เท่า เขาจะทำให้ผิวของเราอะแน่นฟูแล้วก็หน้าเด็กค่ะ Ulthera กับ Sculptra Sculptra กับ Thermage ค่ะ Sculptra กับ Filler Sculptra กับ Revive นะคะ Sculptra กับ Botox นะคะ
แล้ว Sculptra กับ Ulthera เนี่ยพร้อมกันได้ไหม
ทำเครื่องก่อนได้หมดเลย
แล้ว Sculptra เนี่ยไม่ควรทำคู่กับอะไร
จริงๆแล้วถามว่าทำได้ทำไม่ได้ไหมมันก็ต้องใช้หลักการ
มันมีโอกาสไหมฮะที่แบบเหมือนหมอจะแบบฉีดพลาด
ต้องมีโอกาสอยู่แล้วเนาะ หมอกิฟนะคะ แพทย์หญิงชัชนิตวีรพล วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า Sculptra ทำคู่กับอะไรแล้วได้ผลดีบ้างค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า Sculptra เนี่ยตัวเขาเองอะทำอย่างเดียวก็ได้ผลดีมากๆอยู่แล้ว แต่ในบางคนนะคะที่มีปัญหาผิวมากกว่า 1 อย่างขึ้นไป เราจะต้องการรักษาแบบผสมผสานหรือการ combine treatment เนาะเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันทัชใจมากที่สุด เดี๋ยววันนี้นะคะกิฟจะมาเล่าให้ฟังว่า Sculptra เนี่ยทำกับอะไรได้บ้าง แล้วทำด้วยกันเนี่ยดียังไงไปฟังด้วยกันเลยค่ะ ตัวของ Sculptra นะคะ เขาจะเน้นกระตุ้นที่ dermis ค่ะ เขาจะทำให้ผิวของเราอะแน่นฟูแล้วก็หน้าเด็กค่ะ แต่ในบริเวณที่มีผิวตอบ เช่นขมับหรือว่าหน้าแก้มนะคะ หากเราใส่ปริมาณยาที่มากขึ้น มันก็จะทำให้ผิวฟูขึ้นมีปริมาตรที่มากขึ้นนิดนึงค่ะ แต่หน้าของเรานะคะ เวลาที่เราแก่ลงเนี่ย เขาไม่ได้แก่ที่ชั้นเดียว เขาก็จะแก่ที่ชั้นอื่นด้วย เช่น 1 ชั้นบน 2 ชั้น fat แล้วก็ 3 ชั้น SMAS ค่ะ จึงเป็นที่มาของคอนเทนต์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคู่หูคู่ไหนที่จะรักษาหน้าเราได้ดีที่สุดค่ะ คู่แรกนะคะคือ Ulthera กับ Sculptra คู่นี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวข้างบนเนี่ยหลวม แล้วโครงก็มีความหย่อนคล้อย ถ้าเราทำแค่ Sculptra อย่างเดียวเนี่ยมันยกแต่โครงขึ้น ข้างบนก็ยังมีความหย่อนคล้อยอยู่ เพราะฉะนั้นควรทำคู่กันค่ะ คู่ต่อไปนะคะก็คือ Sculptra กับ Thermage ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น combo เนี้ยจะเหมาะกับคนที่มีผิวด้านบนเนี้ยหลวมมากๆ มี skin ที่รู้สึกว่า loose มากๆ เพราะอะไร เพราะว่าตัวของ Thermage อะค่ะ มันจะทำให้ผิวหด แล้วก็เป็นการแบบทำให้คอลลาเจนเก่าเนี่ยสลายไป แล้วก็สร้างคอลลาเจนใหม่ขึ้นมาทำให้ผิวเนี่ยหดแล้วก็ยกขึ้น แต่ตัวของ Sculptra เนี่ยก็จะเน้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ค่ะ ตัวต่อมานะคะคือ Sculptra กับ Filler ก็คือต้องพูดก่อนว่าตัวของ Filler เนี่ยเราจะฉีดเนี่ยเพื่อซ่อมโครงสร้างชั้นลึก เพราะฉะนั้นการเสริมโครงสร้างชั้นลึกให้สวยให้ยกแล้ว แล้วก็มาทำให้ชั้น dermis แน่นฟูจาก Sculptra เนี่ยก็จะสวยปังมากๆค่ะ คู่ต่อไปนะคะเป็น Sculptra กับ Revive นะคะ คู่นี้เหมาะสำหรับคนที่concern ปัญหาผิวมากๆ เพราะว่าตัวของ Sculptra เองก็ช่วยในการสร้างคอลลาเจน แล้วตัว Revive เองเนี่ยก็ให้ไฮยาที่ฉ่ำๆเลย ก็จะได้ผิวที่ฉ่ำวาว แล้วก็เป็น glassy skin ค่ะ ตัวต่อไปคือ Sculptra กับ Botox นะคะ คู่นี้ค่ะ ก็จะเป็นสำหรับคนที่ 1 มีความหย่อนคล้อยไม่มาก ต้องการกระตุ้นคอลลาเจนใหม่ ได้ความแบบผิวเด็กเต่งตึงค่ะ ส่วนใน Botox อะค่ะ ก็จะช่วยในคนที่มี dynamic line เนาะยิ้มแล้วก็มีเส้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถฉีดไว้ได้เลย ไม่ได้สวยแค่วันนี้นะคะ ฉีดแล้วสวยด้วยแล้วก็ป้องกันร่องลึกในอนาคตได้ด้วยค่ะ
แล้ว Sculptra กับ Ulthera เนี่ยพร้อมกันได้ไหม หรือต้องเว้น
จริงๆแล้วว่าทำเครื่องก่อนได้หมดเลย ตัวของ Ulthera กับ Sculptra มันคนละชั้นกันอยู่แล้วเนาะ Thermage กับ Sculptra ก็คนละชั้นกันหมดแล้ว แต่ถามว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีปัญหาเนี่ยมันก็ต้องดูชั้นของการฉีด ซึ่งฟิลเลอร์เนี่ยมันสามารถฉีดได้หลายชั้นถูกไหมคะ ถ้าเกิดอันไหนที่มันชั้นเดียวกันอ่ะก็ไม่ควรทำด้วยกัน แต่มันก็มีวิจัยออกมาว่าถ้าเราทำ Ulthera ก่อนแล้วฉีดตามไปเลย ไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าเราฉีดก่อน ถ้าเป็นตัวฟิลเลอร์ก็ไม่ควรทำ Ulthera
แล้ว Sculptra เนี่ยไม่ควรทำคู่กับอะไรมีไหม
Sculptra ไม่ควรทำคู่กับอะไรใน session เดียวกัน เอาจริงๆนะ มันสามารถทำได้แหละ แต่ว่าหนึ่งต้องอยู่จากวิจารณญาณของแพทย์ อย่างสมมติเราฉีดฟิลเลอร์เข้าไปในชั้นนี้ เราควรจะเอา Sculptra เข้าไปผสมไหม ก็ไม่ ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราฉีดตรงนี้
อืมอืม
เราฉีดฟิลเลอร์ชั้นลึก
อืม
แล้วเราต้องฉีด Sculptra ในชั้น dermis ซึ่งตื้นกว่า มันอยู่คนละชั้นกันอยู่แล้ว ถามว่าทำได้ไหม ก็ทำได้ อย่างเงี้ยค่ะกิบว่าแบบทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้มีข้อจำกัดตายตัว
อืม
แต่ว่าหนึ่งคือต้องเอาปลอดภัย แล้วก็ถูกชั้นไว้ก่อน ถามว่าทำได้ไหมทำได้ ถ้าเป็นเรื่องการฉีดนะกิบว่าแพทย์ทุกคนสามารถแบบ adjust ได้ว่า
อ่า
มันอยู่คนละชั้น แต่ถามว่าถ้ามันหนึ่งมันเป็นอะไรที่เรา adjust เองไม่ได้หนึ่งคือเครื่อง energy based device ที่มีความร้อนหนึ่งคือ Thermage เนาะมันใช้หลักการ volumetric heat คือให้ heat เยอะๆจากข้างบนลงไปเป็นก้อนก้อนก้อนอ่ะเพื่อให้เกิดการหดแล้วก็ยกกระชับขึ้นถูกไหมคะอันเนี้ยเรา control ไม่ได้ไงว่าถ้าเกิดเราฉีดไปปุ๊บเราจะไป control heat ยังไงให้ไม่โดนในสิ่งที่เราฉีดไปมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ซึ่งแปลว่าเราไม่สามารถฉีดฟิลเลอร์ปุ๊บ แล้วเราก็ทำ Thermage ซับเลย มันไม่ได้ฟิลเลอร์มันก็หายเสียดายตังค์ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำ
อ่า
Thermage ก่อน เอา volumetric heat ปุ๊บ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 เข้าไปเสร็จปุ๊บ ถ้าคนไข้อยากจะทำจริง ๆ ไม่มีเวลามาไกล เราก็รอให้ทุกอย่างมัน cool down ก่อน แล้วเราก็ฉีดฟิลเลอร์ในชั้นที่ตื้นกว่า มันก็สามารถทำได้ เพราะว่าความร้อนสะสมมันไม่ถึงที่จะทำลายฟิลเลอร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็จริงๆเราถามว่าทำได้ทำไม่ได้ไหมมันก็ต้องใช้หลักการดูว่าแบบเครื่องหลักการเป็นยังไง ให้ผลนานแค่ไหนความร้อนสะสมอยู่นานแค่ไหน แล้วก็เอาประโยชน์ของคนไข้เป็นหลักเนี่ยค่ะ
มันมีโอกาสไหมฮะที่แบบเหมือนหมอจะแบบฉีดพลาดว่าแบบเฮ้ยเหมือนตอน commit กับคนไข้ก็แบบได้ค่ะทำได้แต่ว่าตอนพอตอนฉีดเราดันฉีดพลาดว่าแบบเฮ้ยมันไปซ้ำชั้นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบมีโอกาสอย่างนี้เกิดขึ้นไหมถ้าแบบหมอไม่ได้มีประสบการณ์
สมมติถามว่ามีโอกาสไหมมันต้องมีโอกาสอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเวลาเราฉีดเข้าไปอะเราไม่ได้มีหน้าจอ Ulthera ตามเข้าไปด้วยถูกไหมคะ
อืม อืมอืม อืม
เราจะไปฉีดโดนชั้นไหนก็ได้ บางทีความลึกอะที่บอกฉีดตื้นฉีดลึกอะเอาจริงๆอะมันไม่ต่างกันมากนะหลักกันไม่แบบ
มันไม่ต่างกันมากเพราะว่าหน้ามันก็แบบ
ใช่มันไม่ใช่หลักมิลนะ มันอาจจะหลักน้อยกว่านั้นเงี้ยค่ะ จริงๆเราคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือประสบการณ์ แล้วก็ 1ประสบการณ์ 2 การ training ชั่วโมงบิน เพราะว่าไม่ว่าจะ training มามากแค่ไหน ชั่วโมงบินมันน้อยอะ
อืม
มันก็จะไม่รู้หรอกว่าแบบนี้แปลว่าตื้น แบบนี้แปลว่าลึก แล้วบางทีอะแบบนี้เป็นลึกของคนหนึ่งแต่มันเป็นตื้นของอีกคนหนึ่งนะ
อืม
ว่าแบบหนึ่งมันต้องดู clinical ร่วมด้วย 2 คือประสบการณ์ แล้วก็ 3 ก็คือการไป training บ่อยๆ ไม่ว่าเราจะแบบฉีดมาเยอะขนาดไหน เราจะได้รางวัลอะไรมาหรือว่าเราแบบทำงานมากี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันไม่มีอะไรที่แบบเรารู้หมดแล้วอะคือการที่ไปเรียนอะถึงมันจะเป็นเรียนการเรียนอะไรซ้ำๆเดิมๆอะมันได้อะไรกลับมาอยู่แล้วDSK
อืม
เนี่ยนะคะให้ความสำคัญกับแผนการรักษามากๆ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเราจะมีปัญหาเหมือนกันอะมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งคนมีปัญหายังไง แผนการรักษาเราอะค่ะ มันก็จะต้องเป็นไปตามคนนั้นๆ ที่เขามีปัญหาเนาะเหมือนแบบหน้าเราอะมันเป็นบ้านหนึ่งหลัง มันมีทั้งส่วนที่เป็นของเสาหลัก มีส่วนที่เป็น decoration แล้วก็ส่วนของการทาสีถามว่ามันจะทำอะไรอย่างหนึ่งอะถามว่าได้ไหมได้
อืม
แต่ถามว่ามันจะเป็นบ้านที่สวยไหม มันก็อาจจะไม่ใช่บ้านที่สวยที่เราอยากได้เงี้ยค่ะ เราก็ต้องดูบางคนเนี่ยตรงนั้นเยอะไปตรงนี้น้อยไป เราก็เสริมสร้างตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย หลักๆเนี่ยเราจะดูที่ปัญหาเป็นหลักเลย เป็นอะไรแก้ตรงนั้นเพื่อที่จะให้บ้านเนี่ยสวยที่สุดค่ะ
แล้วถ้าสุดท้ายแผนการรักษามาเหมือนกันล่ะครับ
จริงๆแล้วว่า product หรือว่าเครื่องที่เรามีเนี่ยค่อนข้างที่จะทันสมัย แล้วก็ตอบโจทย์การรักษามากๆอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าในหนึ่งคนเนี่ยแผนการรักษาเนี่ยเขาคล้ายๆกันใช่ไหมคะ เพราะว่าเราหนึ่งเราต้องกระตุ้นคอลลาเจนเหมือนกัน 2 เราต้อง support bone loss เหมือนกัน เราต้องยกชั้น SMAS เหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้ DSK ต่างจากที่อื่นก็คือเทคนิคค่ะ เทคนิคของแต่ละคนเนี่ยเรายิงคนเนี้ยเราอาจจะยิงตรงเนี้ยเยอะกว่า เรายิงคนนี้น้อยกว่า แต่เราไปเสริมการสร้าง dermis ของคนนี้ที่เยอะกว่าอีกคนนึง เพราะฉะนั้นหัตถการที่ฟังดูเหมือนกันน่ะมันจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาต่างกัน เพราะเทคนิคต่างกัน แล้วก็การวางแผนของแต่ละคนมันแตกต่างกัน ในกรณีของ Sculptra นะคะ ชั้นที่ฉีดกับการวางแผนดีไซน์หน้าสำคัญมากๆ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งถ้าเราฉีดผิดชั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ ถ้าเราตรงไหนเราอยากให้หน้ายก เราจะต้องไปใส่ในจุดที่มันทำให้หน้ายกขึ้น ไม่ทำให้หน้าอ้วนนะ แต่ทำให้หน้ายกขึ้น เรียวขึ้น แต่ตรงไหนที่เราต้องการความหน้าเด็ก ผิวเด้ง ยกกระชับ เราก็จะต้องใส่ตรงนั้นในบริเวณนั้นที่ถูกต้อง แล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมค่ะ เพราะฉะนั้นการวางตัวยาในชั้นที่ต่าง ในปริมาณที่ต่าง แล้วการดีไซน์ที่ต่างทำให้รูปหน้าของคนไข้ออกมาไม่เหมือนกันค่ะ
แล้วทำไมต้องมาที่ DSK มันเพราะอะไร
ถามว่าทำไมต้องมาที่ DSK ใช่ไหมคะ ก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่มาที่ DSK
อืม
ที่ DSK อะค่ะ ไม่ว่าเราจะยุ่งกันขนาดไหนเนี่ย เราออกไปเรียนกันบ่อยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งไป training หรือจะเป็น cadaveric training ก็คือการฉีดเข้าไปในอาจารย์ใหญ่แล้วก็ผ่าดูว่าเราอะฉีดถูกชั้นหรือเปล่า พวกเราอะมีการ training กันอย่างเข้มข้นตลอดเวลานะคะ ถึงแม้ว่าตารางงานเราจะแน่นกันขนาดนี้นะคะ แต่เราอะไปกันอยู่ตลอด พวกเราได้รับรางวัล top 3 ของการฉีด Sculptra นะคะในประเทศไทย ซึ่งเราเป็น 3 คลินิกต้นของประเทศที่ได้รางวัลนี้ ไม่ใช่เราได้ที่ 3 นะคะ แต่เราเป็น top 3 คลินิกของประเทศไทยที่ได้รางวัลนี้นะคะ
คลินิกเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยมีแค่ 3 คลินิกเท่านั้นที่ได้รับรางวัลนี้ ทั่วทั้งประเทศเนี่ยก็จะมี 3 คลินิกที่ใช้ Sculptra เนี่ยมากที่สุดของประเทศนะครับ แล้ว DSK เนี่ยก็เป็น 1 ใน 3 นั้นนะครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเปิดคลินิก DSK ขึ้นมา
แล้วจากการ training ของพวกเรานะคะ เราได้ training กับอาจารย์ที่เก่งมากๆนะคะ ในประเทศไทย แล้วเรายังเป็นหนึ่งในไม่กี่คลินิกในประเทศไทยนะคะ ที่มีโอกาสได้เข้าร่วมการ training กับ global speaker จากประเทศต่างๆ ทั้งฝั่งยุโรปฝั่งเอเชียนะคะ เพื่อที่นำเอาเทคนิคของที่ต่างๆ รอบโลกเนี่ยเพื่อนำเทคนิคมาปรับให้เหมาะสมกับคนไข้ DSK ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ DSK มีทั้งหมด 6 สาขาด้วยกัน ก็มีสาขาสเตเดียมวันอโศก รัชดา บางนา นครปฐม และสาขาใหม่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นได้เลยค่ะ เพราะเทคนิคต่างผลลัพธ์ต่าง มาเจอทีมแพทย์ DSK ได้ทุกคนทุกสาขาเลยนะคะ